เฮ้ย ไปไหน มานี่ เฮ้ยวืด สวัสดีทุกผู้ชมครับ ก็ วันนี้จะไปเล่นในโหมดของ เอ่อ สี่ วี สี่ นะครับ เป็นโหมดสุ่มไปที่ สี่ วี สี่ อยากจะบอกว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมยังไงทำไมถึง เล่นได้ง่ายๆเหลือเกินนะครับ เกมมันให้ เรียกว่าเจอแต่บอทนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่เก่งก็ได้นะเลยเจอแต่บอท มามาเป็นยังไงเดี๋ยวมา ดูกันนะครับ
A true clash is upcoming
มา มา
between me and Horizon.
เดี๋ยวผมจะไม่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 เลย นะไม่
I trained myself for this on Bermuda.
ไม่ไม่ใช้ปืนเลยจะใช้แต่หมัดนะครับ จะใช้แต่หมัดลุยอย่างเดียว มาดูกันว่าใช้แต่หมัดจะเป็นยังไงนะอืม เพื่อนเราวิ่งวุ่นวายไป ใช้แต่หมัดนะไปเลย ไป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 ว่าแต่มันจะโผล่ตรงนี้ไม่คุ้นๆ ทุบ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 ใช้แต่หมัดใช้แต่หมัด มาแล้วมา ไปครับไปต่อยไม่โดนต่อยหัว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 ต่อยตัวหนึ่งเออหมดแล้วเหรอโอ้โห
Kill.
เดี๋ยวขอเพิ่มแสงก่อนนะมองไม่เห็นแสง
First blood.
โอเค เนี่ยเห็นไหมขนาดต่อยนี่ยังได้แต้มตั้งเยอะ เออ
You may have brawn,
เติมเติมชุดเกราะก็พอ
but I have the
เสื้อเกราะกับหมวกพอ นี่เห็นไหม เล่นโคตรชิลเลยไม่รู้เกมมันเป็นยังไงมันเหมือนกัน เดี๋ยวดูนะจะชนะรู้สึกจะชนะมาติดต่อกันสามสิบสี่สิบครั้งแล้วมั้ง คือเจอแต่บอทอะง่ายๆเจอแต่บอท ไป วิ่งไปแล้ว จะโผล่ตรงไหนเนาะ นั่นไงเห็นแล้วแป๊บๆไม่ใช่นี่หว่า นึกว่านึกว่าคน ไม่ใช่นี่หว่า ไหนวะ ยิงไหนกันนะ มันอยู่นู่นเหรอ มาแล้วมามามาเดี๋ยวแบ่งแบ่งแบ่งก็ด้วยแบ่งด้วยต่อยนี่แน่โอ้ยเก็บปืนมาเพียบเลย
First blood. Triple kill.
ตั้งตั้งออโต้ไว้เก็บปืนมาเพียบเลย โอ้โห ไม่เอาไม่เอาออกให้หมด ทิ้ง
You may have brawn,
Resources here.
ไม่เอา
but I have the brains.
ทิ้งให้หมด นี่ไม่ใช้สักอย่างครับไม่ใช้สักอย่าง
Resources here.
<laughs> ใช้แต่มือเปล่า เราสู้ด้วยมือเปล่านี่หมอ อย่างไงล่ะ คือเจอแต่บอทเอาจริงนะโคตรง่ายเลย ไม่รู้เป็นไร แต่ก็ดีชิลดี โคตรชิลเลยครับศูนย์ไป ไปครับ ยิงแล้ววะ ไม่เจอใครเลยยิงอะไรกันนะ มาแล้วเจอแล้วต่อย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  โป๊ะโป๊ะโป๊ะต่อยหัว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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงล่ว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 งไปไหนลูก ไปไหน ใครวะ ไปไหนลูก นี่เนี่ยโอ้ยต่อยไม่โดนโดนเพื่อนสอยไปก่อน
Double kill.
โคตรชิลโคตรชิลบอกเลยโคตรชิล ปืนอะไรไม่เอาปืนเอาปืนออกไป
You may have brawn.
ไม่เอา เอ๊ะว่าแต่เราต้องซื้อกล่องใหม่ไหมกล่องไม่ต้องนะเออโอเค
Resources here.
อะไรเราหมดแล้วหมดเลย พร้อมแล้วพร้อมจะไปแล้ว สามสองหนึ่งศูนย์ไป เอ่ม ด่านนี้ศัตรูโผล่ตรงไหนวะ ตรงนี้ไหมคุ้นคุ้น คุ้นคุ้นแล้วฝั่งนี้ ถ้าจะไม่ผิดหรือเปล่า ไหนวะ ยังไงวะ ยิงกันตรงนู้นแล้ววิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป อืมกลัวที่ไหน เราเป็นพระเอกมี skill ไม่ตายโอ้ยไปไหนกันเฮ้ยเดี๋ยวไปไหนกัน ไปไหน มานี่ วิ่งไปไหนเรามานี่ก่อน นี่เนี่ย ไปไหน เฮ้ยไปไหนมานี่ เอ้ยวืด วู้เซ็งเลยนี่ต่อยนี่ก็ได้ต่อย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 นั่งต่อยก็ได้อือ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 ตายสิวะเฮ้ย
Triple kill.
จะวิ่งไปไหนมันบ้างหนาวะอุตส่าห์จะมาต่อยซะหน่อย เดี๋ยวดูนะโบย่ากี่ครั้งละ โบย่าดูสามสิบเจ็ดครั้งแล้ว โอ้เนี่ยเนี่ยถูกใจอ่ะถูกใจด้วยถูกใจอ่า มาเรามา เล่นกันอีกนะครับเล่นกันอีก คือดูตรงข้ามนี่บอททั้งนั้นเลยอ่ะ ฝั่งเรานี่ก็ยังไม่มั่นใจว่าคนหรือบอทนะแต่ก็ ก็เล่นได้อยู่นะเล่นดีอยู่เดี๋ยวรอบนี้เราจะใช้ปืน
The true clash is upcoming between me and Horizon.
แต่จะเอาเป็น เล็งเป็น เอ เอ็ม เอ้ย เอ ดับเบิลยู เอ็ม ไว้อ่า ก่อนอื่นต้องไปสอยบอทก่อน สอยบอทก่อน อ่าด่านนี้คุ้นๆว่ามันจะอยู่ตรงประตูบ้าน ไปรีบวิ่งไปก่อนเพื่อน ก่อนที่เพื่อนจะยิง น่ะมันอยู่ตรงประตูน่ะนั่นแหละออกมาแล้ว เพื่อนอย่าขวางจะต่อย จะต่อยอย่าขวาง เอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ตุบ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 ต่อยไปสองอีกตัวหนึ่งไปไหนเฮ้ยจะต่อยซะหน่อย
Double kill.
ไม่ทัน นะ ได้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม หรือยัง ใช้เหรียญ สองพัน กว่าอ่าได้แล้วนี่ว่า โอ้แต่ด่านนี้
You may have brawn,
ด่าน นี้เหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรนะอ๋อได้ได้อยู่ตรงนี้นี่หว่าเออเออด่านนี้โผล่ตรงนี้
but I have the brains.
ได้ได้ได้ดีเลย เอา เอ ดับเบิลยู ยิงยิงหัวยิงหัว เน้นยิงหัวอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่เน้นอะไรเน้นยิงหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมต่อไปใช้เป็น ลูกซองแล้วลูกซองเนาะสามสองหนึ่งศูนย์ไป ไปแล้วมาเดี๋ยวมันจะออกผมผมตรงข้างตึกจำได้จำได้ด่านนี้จำผมข้างตึก นั่นไงมาแล้ว เล็งเลย ปุ้งเอ้าจะตั้งไอ้วอทำไมวะเอ้าวู้เซ็งเลยจะจะยิงซะหน่อย เออช่วยยิง
First blood.
ทำอีกตัว เออเป็นไงล่ะโอ้โหอีกตัวอยู่ไหน ตัวอยู่ไหนวะ อีกตัวอยู่ไหนวะ เอ้า อีกตัวไม่ได้อยู่ตรงข้างปืนกับแพงเหรอ ยิงก็ได้โอ้ยโอ้ ยิงก็ได้โหดโหด เอ้าก็อยู่หลังกำแพงไอ้วอลเนี่ยทำไมเพื่อนเพื่อนไม่เห็นเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> คือยังไงงงเออแปลกดี เอ๊ะว่าแต่คลิปนี้นี่
You may have brawn, but I have the brain.
มันจะ เออ ลงยูทูบได้ไหมเนี่ย ยิงแบบว่า รุนแรงเหลือเกินซัดหัวอย่างเดียวเลย จะได้ไหมเนี่ย
Need equipment. Thanks.
นี่รู้สึกมันจะโผล่ตรงนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยหรือเปล่าคุ้นๆนะ เนี่ยมันจะโผล่ตรงเนี้ย เนี่ยคุ้นๆนะตรงนี้นะไม่รู้ว่าเตรียมพร้อม เก็บปืน วิ่ง ปึ๊บโหอะไรวะมีวาร์ปด้วยเหรอ โผล่ตรงนี้ไหมคุ้นๆนะหรือเปล่าหรือว่าไม่โผล่อะ หรือมันจะไปอยู่ตรง ข้างนอกหมดเลย เตรียมพร้อมชักปืน ไหนวะ
Head there.
เอาไหนวะ โอ้ย ไปไหนแล้วโอ้ มีตัวนึง เฮ้ยโอ้ยไอ้วอขวางพอดีเฮ้ยขัดใจเว้ย ไหนวะหลังกำแพงวะไม่มีฮะ ไม่ใช่ ไหนวะ ไปไหนกันวะ ไหนวะ อยู่ไหนอะ ตามไม่ดีแล้วกัน โป๊ะเขาให้กลางหัว
First blood.
ไม่อยู่นู่นหมดเลยเหรอ เอ้าทำไมรอบนี้บอทมันวิ่งแปลกๆมันไม่โผล่ทางนี้วะ
Double kill.
เอ้า อะไรกันเนี่ย แม่ แม่ได้ยิงนิดเดียวเองอะเสียดายด่านนี้โผล่ตรงไหนวะโอ้ยด่านนี้จะได้ยิงไหมเนี่ย
You may have brawn.
ด่านนี้บอท
Resources here.
บอทโผล่ฝั่งไหนวะ จำไม่ได้จำไม่ได้ว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เอาไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้แล้วกัน เก้า แปดเจ็ดหก ห้า
Resources here.
สี่สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ไป
Thanks.
ตรงนี้แหละเอาฝั่งนี้แหละ ไม่รู้ล่ะ เอาฝั่งนี้ ไหนวะมายัง หรืออยู่แค่ตรงบันไดกันอยู่ยังไม่ขึ้นมาเหรอ เดี๋ยววะเดี๋ยว อุ้ยโอ้ไม่ตาย ไหนวะ
Double kill.
โอ้ได้ยิงนิดเดียวเอง ได้ยิงนิดเดียวนะค่าไม่เยอะแต่แต่แต่แต้มเยอะไม่เชื่อคอยดู สามสิบเจ็ดนัดแล้วครับสามสิบเจ็ดแล้วโอ้ดูแต้มแต้มห้าพันสาม ยิงไปเยอะมากนะครับโอ้โห อ่ะอีกครั้งแล้วกันเดี๋ยวรอบนี้จะใช้เป็นลูกซอง บุกชาร์จชาร์จอย่างเดียว ที่ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรปืนชาร์จใช่ไหมเดี๋ยวรอบนี้ชาร์จอย่างเดียวเลยบุกเข้าใส่ยิงยิงยิงเลยมา มาครับมาครับรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย บุกชาร์จยิงอย่างเดียวเลย
The true clash is upcoming
อ่านี่ไงโหได้พอดี มา
between me and Horizon.
เอ่อฝั่งนี้มันศัตรูผมตรงไหน ปะ
I trained myself for this on Bermuda.
น่าจะฝั่งนี้นะใช่ปะ คุ้นๆว่าฝั่งนี้ พร้อมพร้อมพร้อมชาร์จ ซัดหัวอย่างเดียว เกมนี้จะผ่านนะจะผ่านไหมเนี่ยยิงแต่หัวเนี่ย YouTube จะติดแดงให้ไหมเนี่ย มาแล้วไงวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมา วิ่งใส่กันเลย มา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 ว่าที่ไหน เกรงใจหรอกนะไม่ใช่ว่าไม่กล้าเข้าไป ซัดหัวโป้งโป้งโป้งยิงหัวดิ ยิงหัวยิงหัวยิงหัวยิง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 กระสุนไม่ทันยิงยิง ว้าไม่ทันใจเลยว่าปืน โอ้ยอยู่ไหนวะ อุ้ยโอ้ยพันยาก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้วมีเวลาเวลามีเยอะพันยาเล่นแล้วกัน
Double kill. Double kill.
นี่ยังไงเราพันอีกพันอีกอือยังไงล่ะโอ้โห อุตส่าห์วิ่งเข้าไปปืนแม่งยิงไม่ทันใจเลย เอ่อไม่รู้ซองใหม่ไหม
You may have brawn,
นี่มันต้องนี่มัน ต้องอันนี้นี่
but I have the brains.
นี่มันต้องอันนี้ มันต้องรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เอาไอ้เล็กออกไปเกะกะไป นี่ มันต้องรุ่นใหญ่นี่เลย คืออะไรนะเป็นอะไรนะ M M หนึ่งแปดแปดเจ็ดนี่ต้องอย่างนี้ อย่าวิ่งแรงไหนนะอะไรกันอะไรกัน ศูนย์หนึ่งไป ตรงนี้จำได้ผมข้ามรถไฟ เจอกันแน่เจอกันแน่โหเจอกลางหัวแน่มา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  พร้อม ยิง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 
Double kill. Double kill.
เก็บปืนมาด้วยเนี่ยโอ้โห ไงล่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเติมเกราะก่อนรู้สึกว่าบอทยิงแรงขึ้น อะไรกันเนี่ย
You may have brawn,
เติมเกราะเติมเกราะ เติมชุดก่อนเติมชุดก่อน
but I have the brains.
เออโอเค ได้เก็บอะไรมาวะเอาออกไปเอา
Resources here.
มา อันนี้โผล่ฝั่งไหนวะ จำไม่ได้แค่อันนี้ อืม โผล่ฝั่งไหนวะ ไม่มั่นใจไปทางซ้ายแล้วกัน ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยจำไม่ค่อยได้แต่คุ้นๆโผล่ฝั่งซ้ายนะหรือเปล่า ดักกันเองก็ตามสบาย ดักกันเองก็ คุ้นๆว่าโผล่ฝั่งนี้นะ หรือเปล่าวะ คุ้นๆนะคุ้นๆนะเจอไหม ไหนวะ ยิงไหนกันวะเอ้าไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอนี่ไงนี่ไงเจอละ มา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  โป้งโป้งโป้งยิง โป้ง
First blood.
ไปไหนเล่านี่ไปไหนเล่าไปไหนเล่า
Triple kill.
โคตรโหดครับ ไอ้ปืนโหดนี่ อู้แต่บอทยิงแรงขึ้นจริงนะรู้สึกได้เลย พลังลดหวบหวบเลยเมื่อกี้
You may have brawn, but I have the brains.
เดี๋ยวเดี๋ยว เผื่อเผื่อเผื่อพลาดเก็บ
Resources here.
เข็มช่วยชีวิตไปเลยกัน อ่า ด่านนี้โผล่ไหนวะ คุ้นๆว่าจะโผล่ทางทางนี้นะข้างล่างข้างล่างข้างข้างขวาข้างขวาของแสง คุ้นๆอยู่คุ้นๆ พร้อมหนึ่งโซนไป หรือเปล่าฝั่งนี้หรือเปล่าโผล่ฝั่งนี้ไหม หลังกำแพงวะ ยิงอะไรกันวะ ไหนวะ ไหนวะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว หกตัวแล้ว โอ้โห กลางหัวไอ้เจ้าลงไปแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้ว
Double kill.
กลายเป็นเพื่อนสอยไปแทน นี่ครับ เล่นกับบอทมาสนุกงี้แหละครับไม่เครียดดีครับสบายชิวๆมาก สามสิบเก้านัด โอ้ยิงไม่ตั้งเก้าคนแต่ว่า damage น้อยมากสู้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ไม่ได้ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ็ม ยิง ยิงไม่เยอะแต่ damage เยอะอันนี้ฆ่าเยอะแต่ damage น้อย อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Free Fire ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้า เราจะไปเล่นป่วนชาวบ้านกันดีกว่าเพราะว่า เล่นอันนี้มันก็สบายใจดีนะแต่มันก็ก็ง่าย <laughs> ง่ายจนแบบอะไรวะเนี่ยนะครับนะมาเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับส่วนคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยจะดีมากนะครับจะเป็นกำลังใจที่ที่ดีมากๆเลย ส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ